สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Jim Ped Channel แควกแควกนกเป็นสัตว์ที่น่ารัก แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้รับเชิญมาเข้ากล้อง ในวันนี้จิ๋วเป็ดมีภาพน่ารักของเหล่านกน้อยต่างๆ ที่เข้ามาในกล้องโดยไม่ได้รับเชิญจ้า วิดีโอแรกนี้มาในการรายงานข่าว นกอีกาสีดำตัวนี้อยู่ๆมันก็เดินเข้ามาและร้องเสียงแหลมให้กล้องเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นอีกาหรือนกอะไร แต่ที่แน่ๆความน่ารักของมันนั้น อย่าบอกใครเลยเชียว มาดูกันดีกว่าพยากรณ์อากาศ เอ้า นกอะไรเนี่ย มาดูหน้ากล้องอีกแล้วเจ้านกตัวนี้ก็ไม่รู้ว่ามันต้องการอะไร มันอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่านี่คือกล้องวงจรปิด เจ้านกตัวนี้ก็มาอยู่หน้ากล้องสัญญาณจราจร และก็ทำท่าทำทางแปลกๆ ว่าต้องการอะไรจ๊ะ แหมมีวิ้งตาด้วย จะว่าไปแล้วความน่ารักของสัตว์นี้มันก็น่ารักเสียจริงๆ มาดูกันดีกว่านกฮูกตัวนี้ อุ้ยโย ดูสิ มันมาเกาะกับกล้องจราจรเหมือนเดิม แถมตาสีเหลืองมองมาที่กล้องว่านี่ถ่ายฉันอยู่หรือเปล่า เอ๊ะ นกฮูกตัวนี้ก็น่ารักไม่เบา แถมวิดีโอต่อไปกันเลยดีกว่า วิดีโอชุดนี้จับตาดูให้ดีๆนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างที่กลุ่มวัยรุ่นกำลังถ่ายเซลฟี่กันอยู่นั้น เจ้านกขายาวก็บินเข้ามาจกกล้องไปเลยโอ้โห รุนแรงซะไม่มี แหมมันคงอยากจะเซลฟี่กับกลุ่มวัยรุ่นคนนั้นด้วย และคลิปวิดีโอนี้มียอดชมสูงสุดมากกว่า สามล้านวิว มาดูความน่ารักของเจ้านกตัวนี้กันดีกว่าค่ะ ซึ่งเจ้านกนี้มันก็คือนกแก้วนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เรามาดูคลิปวิดีโอต่อไปกันเลยดีกว่าเจ้านกที่เห็นในวิดีโอชุดนี้น่าจะเป็นนกเหยี่ยวนะคะ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรกันบ้างคะ มันคือตัวอะไร เอ้าตายแล้วขณะกำลังรายงานข่าวของ Fox เท็น นั่นเอง ก็มีนกตัวหนึ่งมาเกาะอยู่บนเสาที่ถ่ายสภาพอากาศให้เพื่อนๆได้ดูกัน แหม่เกาะแน่นขนาดนี้สงสัยจะอยากออกทีวีเป็นนกดังไปทั่วโลก และเจ้านกตัวนี้ก็คือนกเงือกนั่นเองค่ะ สีของมันสวยสดน่ารักแถมยังเล่นกล้องแบบสุดๆไปเลย มาดูกันดีกว่าว่ามันจะทำอะไรผ่านกล้องบ้าง เจ้านกเงือกมันก็คงทำความสะอาดขนของมัน แต่ก็คงไม่รู้ว่ากล้องนั้นถ่ายทำอยู่นั่นเอง มาดูกันดีกว่า อันนี้เป็นรายงานถ่ายทอดสดนะคะ ไปทางทีวีทั่วโลกเลย และก็ติดเจ้านกสีขาวตัวนี้อยู่เต็มจอ background เลยทีเดียว หรือบางทีขณะกำลังมีการถ่ายรูปแบบพิธีสำคัญต่างๆ ก็มีนกวิ่งผ่านกล้องไปแบบมึนๆเหมือนกัน และนี่ก็คือการรายงานข่าวที่มีนกวิ่งผ่านกล้องไปเช่นเดียวกัน คนรายงานข่าวก็ยังคงไม่รู้ตัวนะคะ พยายามคุมสติว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม่มีนกพันธุ์ใดสายพันธุ์อะไรกันบ้างเนี่ย จิ๋วและไม่รู้จักสักตัว มาดูข่าวนี้กันดีกว่าค่ะ อุ๊ยตาย นกบินมาเกาะหัวผู้สื่อข่าว อันนี้ในห้องส่งหรือเปล่า หรือมันจะเป็นเพียงแค่ ซี จี คะ นั่นไงของจริง โอ้ยโย ดูแล้วไม่น่าจะใช่ของจริงเลยนะเนี่ย มาดูคลิปวิดีโอต่อไปกันบ้าง ระหว่างรายงานข่าวอยู่ก้อนมีนกมานั่งตรงหน้ากล้องซะงั้น แถมหันปีกแบบเต็มๆมองไม่เห็นวิวเลยจ้า โอ้ยกระพือปีกซะ แหม่ ไม่รู้เรื่องเอาซะเลยเจ้านกนี่ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการบันทึกถ่ายทอดสดที่มีนกแปลกๆเข้ามาเล่นกับกล้อง แหมเพื่อนๆชอบคลิปไหนโหวตให้จิ๋วด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ไปก่อนนะคะ แควกแควก